ที่งามที่งามเดินยิ้ม
เออ
เออเอออ่ะดิเออเธอลองเดินสวยๆแล้ว feel แบบเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็น
เป็นอะไร
เป็นเจ้าเมืองเป็นอะไร นางงามเมืองเหรอเขาเรียกว่าอะไร
นางงามเมืองคือ
feel แล้วก็แล้วก็ใส่เพลงคนงาม
อันนี้ป่ะ เดี๋ยวต้องใส่อะไรฝากสักที
เพลงคนเหนือเพลงอะไร
ไอ้นี่ไง
นี่ไงเพลง
หูลืมพูดซิป
อะไรนะ อะไรอะไรนะ อ้ำกับยุ้ยอะอะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
เพิงละเพิงพระนาง
เออเออเขาชื่ออะไร
ก็อ้ำกับอยู่อนันทิพย์
อ๋อพระมหาเทวีเจ้า
เจ้าอยู่อยู่พม่า
ไม่เหมือนเหมือนอะเหมือนอิสลามคุณนะ
เหมือนดูไบเอ้ยเหมือนดูไบนะเอ้ยแต่เหมือนอิสลามจริง
เหมือนคนไทยแอปละเหมือนคนไทยแอปอิสลามกี่โมงทำเป็นเล่นนะเมื่อกี้ฝรั่งขำเห็นไหมเขาเห็นหน้าพี่เขาขำเขายืนกอดเสาแล้วขำ
เห็น จริงเหรอเขาเห็นหน้าเราขำเหรอเขาขำหน้า
จริงนู่นด้วยใช่เขายืนกอดเสาแล้วขำ
ไงเออตลก
บูดา
เฮ้ยอุ้ย
เอออันนี้บุดดาเด็กๆบุดดาเด็กๆบุดดา
อันนี้บูบูดาเด็ก บูดาเด็ก
เออบูดาเด็ก
เด็กๆปิดปากบุดดาปิดปาก
อันนี้บูดา ปิดปาก
เออ
ปิดปาก อันนี้มี
เออเออ
เออเออ เลิศ
เกาหลีหนึ่ง
เออทำทำ
เกาหลีกี่โมง
อันนี้ขาว
เออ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 
เลิศ
คนอีสาน
อุ๊ยเขามีไม่มีดูดวงบ้างเหรอในวัดอยากดูดวงวะ
คือบูลลี่กันในวัดเลยเหรอคุณนะ ไม่มี
แล้วเราเดินไปไหนเนี่ยอ่ะกูถามคำนึง
เป็นคำถามที่ดีไปตีละครัง
เดินไปไหนอ่ะ
เพื่อชื่อเสียงที่โด่งดัง
เออไปที่เขาให้ตีเหรอก็อยู่ดีไปตีได้เหรอ
ตีได้ตีได้
เหรอไปพี่ว่าไม่ได้แล้วเขาล้อมรั้วไว้น้อง
มันเข้าไปขอพรได้นี่ไปไปพี่บ่าวเข้าไปวะไปขอชื่อเสียงไป
เออไปไปไปเราจะมา บ้านเมืองเหรอ
อุ้ยไม่มีเงินสดอะคุณพี่ทำไงอะ
ก็ไม่ได้
โอนได้ไหมจ๊ะ
ไม่โอน
ติดไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวให้เพื่อน
อะไร
เฮ้ย
พี่อยากดูเหรอ
อ๋ออ๋อโอนเลย
ซีโฟ
โอนไม่ได้ โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่มีแบต เอ้ยไม่มีซิม เอ้ยไม่มีธนาคาร
สามคน
พี่อยากเข้าไปดูเหรอร้อยห้าสิบเลยนะ
อยากเข้าพี่อยาก
ใช่พี่อยากเข้าเพราะว่าถ้าเรามาแล้วเราสนับสนุนความเป็นไทย เพื่อที่จะได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทย
แต่อยากไปอยู่ต่างประเทศฝรั่งไง เออฝรั่งไง
ตอนนี้เราเป็นคนไทย
เออ
ภูมิใจในความเป็นไทย
ใช่
ภูมิใจในศิลปะของคนไทยด้วยกัน
เออ อืม คนที่สร้างชื่อว่าอะไร อาจารย์เฉลิมอะไร เฉลิมศรี
เฉลิมศรี มันมิกเฉลิมศรีหรือเปล่าอ่ะน้องอ่ะเขามองว่าเธอสวยเขายิ้มให้ลูกเขายิ้มให้
ตอนนี้นะคะ เรากำลังเข้ามาที่ถ้ำสิง
อ่า ค่ะ
เออ
ห้าสิบบาท
อ่า
ว้าย รูปพี่โฟปะเนี่ย ดูดิ
ข้ามสิคือจังหวัดไหนคะ
อุ้ยเซเบอร์
เซมเวอร์
เซเบอร์ บิ๊กมังกี้เออ
เออ ออกแบบตาหน้าเลยเหรอ เออ ถ่ายรูปได้เชิญค่ะ
ถ่ายหนังได้ไหม
เอออยากจะอุ้ยทำไมหอมอ่ะ
อยากเป็นดารา
คนก็สรรหามาแกะสลักสวย
อุ้ยหอมมาก เขาสร้างค่ะ
อ๋อ
อย่าจับ
ดูว่าไหน
Don't touch เขาเขียนดูนะ
ไหน
นั่นไงมันละตัวหนังสือลางๆ อันนี้คือปะเอ้ย
ปะการัง
ทางเข้าสู่นรกสวรรค์
เฮ้ยเฟิร์สก็เออ
รู้ได้ไง
ก็นี่คือนรกสวรรค์ แล้วก็ไปพิพากษาอีกรอบ
อะไรมีปะการังกับปลาฉ่ำขนาดนั้น
โลกบาดาลถูกแล้ว
เออ
พญานาคโลกบาดาล
เฟิร์มจะกลายเป็นงูเปล่า
คำแก้วให้คำแก้วเป็นงู
เพราะว่าน้องเป็นคนอีสานน้องมีเชื้อสายพญานาค
ใช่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 อืมงานฝีมือ
เนี่ย
เป็นการรวมศิลปะเนี่ยเห็นไหมมีคิวปิดด้วย
มาก อืม
เออ
เมื่อกี้พญานาคอยู่ดีมีคิวปิด
อืม
เออ
แล้ว
อ่า คิวปิดมีเงินด้วยขอได้ไง
นี่ก็นี่มันเป็นตอบข้อสงสัยว่าตายไปมันจะแยกศาสนายังไง
เขาเรียกว่าเป็นเป็น เป็นสวรรค์ international
อ่า
เออ สวรรค์ฟิวชั่น
รวมรวมรวบรวม
ถูก อืมก็หลากหลายเหมือน
เป็นการผสมผสาน
ดังนั้น
เราสามคนก็หลากหลายเติบ
ใช้ได้จบ
ถูกต้อง
อันนี้
อันนี้คือ
ถ้าเทียบหน้าคือใช่
อุ๊ย
หน้าแบบนี้เหรอ
อย่างนี้
หน้ามือเอ็กซเรย์มาก่อนศัลยกรรมก็อย่างนี้
เฮ้ยตาย
เอ้ย
นี่หน้าเธออย่างนี้ นี่นี่
เอ
ไม่แต่
นี่หน้าเธออย่าง
อ
อันนี้อันนี้รู้เลยนะ
นี้นี่
บรรพบุรุษเฟิร์สเพราะดูหนวด
เพราะว่า
อุ๊ยบุรีเกิน
เหมือน
บรรพบุรุษน้องนะ
บุรีเกิน
ไหว้หรือยังคะลูกทำความเคารพนะ
เออสวัสดีครับคุณนา
นี่บรรพบุรุษพาวเธอดูหูกลางหูก็ไป
เฮ้ย ตัดแล้ว
ตัดแล้วอ๋อตัดแล้ว
หูกลางจริง
เออ อันนี้นะลูกสวัสดีอันนี้คือ
ซีโฟ
อีกแล้ว
เพราะว่า
ตำนานคางยาว
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยหันข้าง
ซีโฟ
ขอหันข้าง หันข้างให้กล้อง เฮ้ย ยังไง อีกนิดนึงนะ
สวัสดีค่ะ
เออ
บรรพบุรุษเหรอบรรพบุรุษเออ
เผยแพร่วัฒนธรรมไทย
แต่หน้าอินเตอร์มากเลยนะ
นั่งนั่งอย่างนี้นะ
สู่สายตาชาวโลก
หน้าพี่เหมาะ
เออ
go inter ต่างชาติอ่ะ ไทยเขมรเพื่อนบ้านอะ
เออ
เขาไม่เห็นหรอกเขาหลับตา
อ่าไป
อ่าไป
เธอเหมือนนางพญามาก
อุ้ย เหมือนมาก you same angel
เออ
อุ้ย
เออ
อุ้ย สวยมาก เหมือนกับชาติมาเกิดอะ
กราบสอง
ถูกต้องถูกต้อง เหมือนเหมือนกับชาติมาเกิด
เธอเป็น
พระเจ้าโปรดอยู่
เธอเหมือนนางพญามากเลยอ่ะแบบว่าแบบว่า
เหมือนปลาไหลเผือก
เหมือนอะไรนะ
ปลาไหลเผือก
มันดูเสียงแอคชั่นนะ
ก็รูปพญานาคไงปลาไหลเผือก
เออ
แล้วใส่ชุดสีขาว หนูพูดเล่นนะหลวงพ่อคนลุกปะเหมือนเฟิร์นร้องไห้แล้วนะ ตื้นตันปิติ
เดี๋ยวเดินออกนี่สั่นแล้วนะ
เอ
เออ
ถ้าสั่นอย่าจับนะ
อ เออ
เออกูถามหวยช่ำเออ
อันนี้คือสวรรค์ ต่อไปเป็นนรก
นี่แหละเอาตังค์ให้
โอ้เขาก็ทำถึงเนาะ
มันคือปูนเหรอมาโบก
ถูก
เรื่องเรื่องขึ้นมาอ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ปลาเยอะดี อากาศดี
เย็นไม่ร้อนไม่ชื้น
อ้าวไม่มีนรกนะ แสดงว่าหมดแล้วเหรอ
นรกอันแรกปะที่มีโกสมีอะไรอ่ะ
เรื่องนรกเป็นยังไง
เออ
หยิบใส่เป๋าเลย แล้วเดินออก
เออ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆวันนี้ไงของขลัง
อันนี้เหรอ ของที่ระลึก
เออ
เฮ้ยหน้าเหมือนหน้า
เหมือนพี่โฟเลยรูปลิงอะเนี่ย
แล้วเขาช่วยเรื่องอะไรเหรอเฟิร์สตามมา
ไม่ได้ช่วยเรื่องอะไรคอเฉยๆชื่อเสียงโด่งดัง
ไม่ไม่มันมีอะไรนะมีชื่อเสียงโด่งดังเหรอ ชื่อเสียงในทางที่ดีนะมึงอย่าไปทำเรื่อง
เออ อย่าเออ
ขุดแดงอะไรนะ
ระฆังดีไม่ตีก็ดัง
เออ
เออ
พูดว่าพูดว่าอะไรนะเฟิร์ส
ระฆังดังไม่ดังระฆังดีไม่ตีก็ดัง
ตีก็ดังถูกแล้ว
แค่นั้นเองเหรอ
เออระฆังดังไม่ดังก็ต้องตี
ใช่ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวมึงพูดเองขอพรก่อนให้มีชื่อเสียงโด่งดังในทางที่ดีนะ ไม่ใช่มันดังในทางที่ไม่ไม่ไม่เลิศ
เออบอกด้วย สามครั้งนะ
ครั้งเดียวด้วย
เรา over
เหรอ
over อยู่แล้ว ขอให้ดังกว่าคนที่แล้วบอกไปเลย
ขอให้ลูก ขอให้ลูก ดังกว่าคนก่อนหน้า
ในทางที่ดี
ลูกหนึ่งคนในทางที่ดี ไม่รู้พูดก็ทำแบบไป
ขอให้ดังกว่าคนแรกที่เคาะ
เออดังในทางที่ดี
ในทางที่ดี สาธุ
เฮ้ยปราสาททองนี่น่าเข้าจัง
เขาจะว่าทำไมอิสลามมาไหว้พระเนาะ
เออเหมือนแขกเลย
หน้าผมนมโพก โขกเองกับมือ
หมอค่ะ หมอค่ะทำให้ค่ะ หมอ
กูขำไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออแต่เดินดูจอยๆก็ได้อยู่เนาะ
เออชิวๆมีอะไรทำไม่ดูนี่หรอดูมีอะไรไหม
เดินได้ครบไหมล่ะ ไม่มี
นี่ไงพระพิฆเนศองค์ใหญ่ปะ
เออพระพิฆเนศปางจำลองมานี่ไง
สวยนะเนี่ย องค์พ่อแบบวิจิตรจินดาอ่ะถ้าไม่ดูเหรออ่ะไม่ดูก็ไป
เออสวยจริง
ไปดิ ไป
อ่ะไปองค์พ่อหนู
ไปหอ
อ๋อโอเค
หอคำ
เอ้ยหอคำพระพิฆเนศสวยมาก แต่ไม่มีใครขึ้นไปเลยนะ อุ้ย feel หอคำมากคุณนะ
เออให้พาวเดินขึ้นแบบสง่า
ไม่ไม่เธอไปก่อนเลย เพราะเธอไปคลิปพี่คาชา
เออใช่
เออป้า โอ้หล่อเยอะเนาะอุ้ยพระพิฆเนศเยอะเลยเนี่ย พาลูกสาวพ่อมาส่ง ใน Shopee เยอะมากพี่ลง
อ๋อนี่ไงมีของขลังเต็มเลยห้องไงอ่ะ
อันนี้ทางออก อันบวงสรวง ต่างๆ นานาจิตตัง มาพี่พาเข้ามา ให้ดู กลับแล้วนะจ๊ะเดินทางปลอดภัย
ที่อยู่เหนือสุด ของประเทศไทยถ่ายตรงนี้นะค่ะ
คนไทยเก่งเนาะงานละเอียด
ใช่คนไทยงานฝีมือละเอียดต่างชาติก็ชม ถ้างานแกะสลักงานอะไรพวกนี้คนไทยขึ้นชื่อมาก
แต่ไม่ยิ่งใหญ่เท่าต่างชาติ ต่างชาติไม่เน้นสวยงาม
เฟิร์สรู้ไหมว่าเทศกาลแกะน้ำแข็งนานาชาติประเทศไทยได้ที่หนึ่งมาเจ็ดปีซ้อนละงานฝีมือคนไทยประณีตมาก
แต่คนไทยทำสวยจริง
คนไทยทำสวย แต่แค่มันแค่สิ่งเล็กๆแต่เหมือนที่
แต่ต้องมี reference นะทำเองไม่ได้
อ่า
ต้องมี ref
เฟิร์สดูดิที่เทศกาลแกะน้ำแข็งประเทศไทยได้ที่หนึ่งมาสี่ปีหรือเจ็ดปีแล้วอ๋อคนไทยเก่งขนาดนี้เราเราไม่ได้ตามเราเราไม่รู้ไง
จากอินเดีย เก่งเก่ง ก็ดูจากพาวสไตล์เป็นตัวอย่างสิ
อืมแกะสลักเหรอ
ตัวตัวสร้างชาร์ตของไทย
แกะสลักอีกแล้ว
ของซูเปอร์สตาร์
ทำไมเก่งขนาดทุกเรื่องอ่ะ คนเราไม่เคยมีบกพร่องเลย
เออไม่เคยมี
เราสไตล์อ่ะเออ
ติ๊กถูกทุกข้ององูอะ
อืมงองู
ไปไหนต่อคะ
กลับบ้านค่ะ
ที่นี่คือบ้านที่นี่คือประเทศไทย
เออ
ประเทศไทยคือบ้าน
เอออืม
ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยอะ
ถูก ถูก พี่ฟูหายนะจะว่าอย่างนี้ตรงนี้เลย
เฟิร์สว่าเขาไปไหนให้ทาย
เป็นลม
พี่ว่าไปหาอะไรกิน
คือในวัดไม่มีอะไรกิน เขาออกไปแล้ว
คนที่มันจิตใจไม่สะอาด ก็จะอยู่ในวัดในวาไม่ได้นาน
ไม่ใช่แค่จิตใจ น้ำก็ไม่อาบ ใครคะ ใครคะ
พี่ว่าเขาเข้าไปในนั้น
ไม่เข้า พี่ฟูไม่เข้า
นะ
เขาร้อน
ไปที่รถดิ
ไป
เฟิร์สว่าเขาอยู่ในนี้ปะ
ไม่น่าหรอก อย่าปักปำเลย อยู่รถแล้วแหละ
งั้นเรากลับรถเลยแล้วกันเนาะ
อืม เขาไปอยู่ไหนจะบอกว่าซุ้มของกินนะโอ้ยเขาตัดซอยสีหอลอยอุ้ยชุดพี่เบอร์น่ารักมาก เสื้อสร้าง เอื้อย เสื้อสร้าง
แปลว่าอะไร
เสื้อช้าง
อ๋อ เห็นรถบ้างเหรอ
ไม่ใช่ฝั่งนู้นมันคนละฝั่งนะที่ช้อปปิ้งอ่ะ
หรอแล้วต้องเดินข้ามฝั่งเหรอ
แม่นู่น
หารถที่เขียนว่าบารมีเข้ามา
พี่อ่านแล้วเหรอ หรือพี่โฟอยู่ในห้องแอร์นี่บาร์บี้เป็ด
พี่โมหายไปไหน
อ้าว สิ้นแล้วเมืองทิพย์คุณนาเอาไงอ่ะ สิ้นแล้ว สิ้นแล้วเมืองทิพย์